Sun wakes up to make this better. Tell me we can make this work together. I know it's gonna be alright when I'm in my head.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NSKK เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์ ที วี ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile วันนี้จะมาเล่นอุปกรณ์ยุทธวิธีชิ้นใหม่กัน เป็นแบบวางตัวล่อนะนะ ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม ใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พอดี เปอร์เซ็นต์คนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามเยอะมากเลย ใครที่เข้ามากดแล้วก็ขอบคุณมากนะครับผม ขอไปสำหรับเสียงรบกวนด้วย พอดีแบบ เออ มันมีนกอยู่บนหลังคานะ มันมีเสียงสังกะสีนิดหน่อย โอเค พอดีมีนกอยู่ใต้หลังคานะ ไหนจะเทสดิ ชึบ ชึบ พึบ ฮ่าฮ่าฮ่า ยิงทิ้งก็ได้ ตัวล่อ โอเค มา ชุบ เดี๋ยวไปวางก่อนเลยแล้วกัน โอเค ถือวิ่งแบกวิ่งเลย อืม เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ ฟึบ โอเค วางไว้ เอาไว้ เอาไว้ล่อกระสุน ระยะไกล เอาไว้ล่อกระสุน โดนล่อเข้าให้แล้ว ล่อซื้อเข้าให้แล้ว เออ เรียบร้อย ล่อซื้อเข้าให้แล้ว เดี๋ยว หาที่วางดีๆก่อน ฮึบ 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 ฮ่า วางเอาไว้ หัวแตก ลงกัน อืม มีระเบิดก็ลืมใช้ เจ็บหนักแต่ไม่ตาย ซ้ำก่อน หนีไปข้างบนเหรอ โอ้มีสองคน สวยละ ลืมใส่ลูก อืม ได้อยู่ เฮ้ย reloading แล้วยิงอะไร โอเคยิงทิ้งก็ได้ ยิงทิ้งก็ได้ อาจารย์เอ๋ว่าเราต้องเข้ามาทางนี้ มีสเต็ปโดดหลบด้วยฮะ เดี๋ยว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  มีสเต็ปโดดหลบด้วย โว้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอือ เดี๋ยววางไว้ก่อน เอาไว้ดูดกระสุนชึบ <laughs> จะเอ๋ เพื่อนเก็บหมดเลย กระสุนหมดอีก หัวแตกไปดิ เย่แล้วกระสุนหมดหันหลังไว้งั้นแหละเออหันหลังไว้เออ ปืนคู่ อือเรียบร้อยจบ มาลุยกันต่ออ้าวด่านนี้ อืมรู้ว่าจะวางไว้ที่ไหนมันจะมีกลางโถงอยู่ตรง ตรงแบบข้างนอกเดี๋ยว รู้แล้วจะไปวางที่ไหน ต้องรีบไปวางก่อน ก่อนที่จะรู้ตัว ทางนี้ วางเลย ชึบ ฟึบ ล่อไว้ ล่อเป้านั่นแหละ แย่ละ สุนหมดสุนหมด เออดักไว้งั้นดักไว้งั้นแหละ <laughs> ดักไว้งั้นแหละดักไว้งั้นแหละ เฮ้ยมีประโยชน์อยู่นะเอาไว้ดักศัตรูกันศัตรูไว้ อือปาไปก่อน เว้ยมันกันศัตรูได้ อืมหัวแตกไปหลบมุมเหรอเอาติดติดติด อืมตาย กระสุนหมดอีกเอ้ยกระสุนหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหาที่วางดีๆก่อน ทางตรงยาวตรงนี้น่าจะได้ ฮึบ ไม่เห็นจริงดิ ฟึบ ยิงทะลุเลย <laughs> เฮ้ยมันก็เล่นสนุกอยู่นะของชิ้นใหม่ ออกไปไปลูก cluster bomb ดักไว้เออ ฆ่าตัวเองชัด เดี๋ยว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 หาที่วางดีๆก่อน ทางตรงเมื่อกี้ ทางตรงเมื่อกี้วางไว้ตรงนี้ ฟึบ อืม วางเอาไว้ อ้าว อืมเกือบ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 แล้ว หาช่องหน้าต่างปลาเข้าไปอ่ะ อือ เอาไปสองลูก หลังหลังหลัง สวย เฮ้ย ชูด ปืนคู่ วิ่งเลย โอ้ยเวียนหัวเวียนหัวโอ้ย ตั้งความไวมากเกินไปแน่ๆเลย เห็นนะปืนโผล่เห็นเห็น อ้าวแค่นี้ก็ยิงไม่โดนเอ็นเอ้ย หลัง เอ้ย แค่นี้ก็ยิงไม่โดนเอ็นเอ้ย <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้เห็นคนผ่านแวบๆตรงนี้เดี๋ยว ใช้ของก่อนเดี๋ยวไม่ได้ใช้ ตรงนี้ใช่ไหม อือ ใช้ของก่อนเดี๋ยวไม่ได้ใช้ เอา จบละ มาตอนสุดท้ายก่อนปิดคลิป ฟุบฟุบ ฟุบอืมวางตัวล่อ ต้องไปวางที่โล่งๆวางชิดติดกันสองตัวเลยมันมันแบบบล็อกศัตรูได้ มันก็ดีอยู่นะ จะหาแบบช่องแคบๆไปข้างหน้าวางเอาไว้ เอาไว้เอาไว้บล็อกศัตรูตรงนี้ตรงนี้วางไว้สองอัน แล้วก็ฟึบ นี่มันจะบล็อกศัตรูไว้แล้วก็ยิง นี่หัวแตก มีวิธีใช้อยู่ เอาไปอีกลูก เออหลัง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  อายุ เฮ้ย เออโดนหลัง ไม่เป็นไรเกิดใหม่ก็ใช้อันนี้ด้วย หาทางแคบๆเหมือนเดิมบล็อกเอาไว้ ฟุบฟุบชุบ เฮ้ย โอ้แค่นี้ก็ยิงไม่โดนเอ็นเอ้ย ตรงนี้แหละเอาไปสองลูก เฮ้ย นั่งย่อทันนั่งย่อทัน สวย มันเห็นไหมแบบ เอ้า ได้อยู่ สวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย บูมฮิชอต นี่ อืม hip fire hip fire จะใช้ของยังไม่ได้ใช้ อื้อกดใช้ไปเลย นี่ จบแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
I wanna say goodbye, but you get me high. Control.